พูดถึงฟุตบอลโลกแล้วเราต้องไปดูคู่แข่งฟุตบอลโลกของไทย
ครับ
นะครับ5ทีมในกลุ่มนี้มีทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนทั้งหมด4ทีม
อืม
จากตะวันออก โซนตะวันตกหรือว่าตะวันออกกลางอ่ะก็คือ UAE 1 ทีมนะครับซึ่ง
มาทีมเดียวคือ UAE
pattern ของ UAE เนี่ยมันเป็น pattern ที่เรื่องของบอลลีกเขาวางมาซีกตะวันตกมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเล่นแบบเวลาเท่ายุโรป
อืม ครับ
นะครับ
คือเอาง่ายๆก็คือมันก็เหมือนกับว่าเขาไม่ได้กระทบอะไรมากมาย
ใช่
นะเนื่องจากว่า
บอลก็จะจบแล้ว
ระยะเวลาของเขาเนี่ยเขาเรียนแบบยุโรปนะครับก็คือแข่งในช่วงปลายปีแล้วก็ไปจบเอากลางปีหน้าอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเรามาดูกันว่าแต่ละทีมแต่ละลีกเนี่ยแต่ละทีมชาติเนี่ยนะครับมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันยังไงนะฮะถ้าเราจะเริ่มต้นจากเวียดนามเนี่ยวีลีกเนี่ยเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ5มิถุนายนเนี่ยเขาจะสตาร์ทแล้วนะ
ครับ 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 ก็จะมีฟุตบอลถ้วยมาก่อนนะครับของไทยเนี่ยขออภัยด้วยนะครับเป็นวันที่12นะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนให้ข่าวมาว่าเป็นวันที่1ที่1แต่ลืมไปดูว่าวันที่1ถึง9เนี่ยมันเป็นวันของ
อ่า
FIFA Day นะครับ
ครับ
อ่ะเวียดนามก่อนเลยพี่โย
เวียดนามนะฮะเวียดนามนี่มาตั้งแต่
ครับ
5 มิถุนาแล้วนะครับวีลีกเขาเนี่ยมี 14 ทีมเขาก็จะเตะต่อให้จบเลกแรกหลังจากนั้น
คือเตะไปแล้ว2เกม
เนี่ยแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะฮะเอาอันดับ
ครับ
1-8 มาเตะหาแชมป์กันนะครับนั่นก็คือลีกของเวียดนามนะครับ
ครับ
โอ้สตาร์ทเร็วมากนะ
1ถึง8กลุ่มหนึ่ง9ถึง
18
14
เอา9ถึง14
9ถึง14อีกกลุ่มหนึ่งมันก็จะเป็น2กลุ่มเพื่อลดแมตช์ ไอการไปแบ่งกลุ่มเตะอย่างเงี้ยไม่ได้เยาเยือนอีกเหมือนกันก็เตะแบบขาเดียวเหมือนกันแต่ว่าลดจำนวนแมตช์เพื่อให้ตัวทีมชาติเนี่ยได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็ไม่มีเกมกลางสัปดาห์เข้ามาแทรก
ครับ อืม ครับ
เวลาก็จะลดลงไป
ส่วนมาเลเซียครับ
ครับ
เอ็มลีกของมาเลเซียมี 12 ทีมนะครับเขาแข่งกันเริ่มแข่งวันที่ 1 กับวันที่ 2 กันยายน
ครับ
ไม่จบเอาวันที่ 26 27 กันยาโอ้โหแบบ
ของเก่านี่เตะไว้อยู่4
เตะแบบ non-stop มาก ครับ
แต่ว่า4นั้นเนี่ยอาจจะเป็นโมฆะหรือเปล่าหรือต้องคือแต่ว่าสมาพันธ์ฟุตบอลอาชีพของมาเลเซียเนี่ยประกาศออกมาชัดเจนแล้วว่าเดือนเดียวจบ
เดือนเดียวจบ
เหมือนการมาเริ่มต้นใหม่
เอาง่ายๆเลยก็คือก็ทราบแชมป์หลังเตะนัดที่ 11อ่ะ
ก็12ทีมไป
ก็มัน 12 ทีมอ่ะก็เตะแค่ทีมละนัดอ่ะเจอกันเนี่ยแค่ครั้งละนัด
แล้วจะเตะยังไง แล้วจะเตะยังไงเดือนเดียว
ไม่รู้จะจับสลากกันยังไงไม่รู้จะเตะสนามกลางเปล่า
เพราะว่าถ้าดูจริงๆนะ
ไม่รู้จะทำยังไง
สัปดาห์หนึ่ง2แมตช์เนี่ยกลางสัปดาห์กับสุดสัปดาห์เนี่ย
ครับ
มันได้8เองนะ
เดี๋ยวไปดูเขาแล้วกันคุณอย่าเพิ่งไปคิดเลยเพราะเขาบอกว่าเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวสนามแข่งขันแล้วก็เรื่องรายละเอียดการแข่งขันเนี่ยเขาจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
มันจะเป็นแทรกยังไง ครับ
นะครับฟุตบอลถ้วยรายการ FA Cup Challenge ครับไม่มีนะฮะเหลือแต่มาเลเซียครับนะครับ1รายการซึ่งจะมี
ยกเลิกเลย
16 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเตะ 17-18 ตุลาคมแล้วไปจบวันที่ 7 พฤศจิกายนนั่นหมายความว่าเตะแค่ครึ่งเดือน
ครับ
เอาง่ายๆเลยทั้งลีกทั้งบอลถ้วยเนี่ยเดือนครึ่ง
เนี่ยแหละรอยต่อตรงนี้แหละที่
เว้นเอาไว้ไง
ทีมชาติจะเรียกวันที่28กันยายนน่ะ
ครับ
เพื่อที่จะเตรียมทีมในช่วง FIFA Day 1-9 กันยายนเนี่ย
ก็เขาเว้นเอาไว้เตะเลยไง
แสดงว่าเขาคุยกันเยอะพอสมควรแล้วนะ
ใช่แล้วก็พอ
ก่อนจะมาตกผลึกตรงนี้นะฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็ต้องดูนะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนแล้วมันจะมีความเข้มข้นหรือว่ามันจะปล่อยหรืออะไรยังไงนะฮะก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่วนไทยลีกของเราเนี่ยนะครับจะมาเริ่มวันที่ 12 นะครับกันยายนนะครับแล้วก็แน่นอนก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าจะไปสิ้นสุดประมาณเดือนพฤษภาคม
อืมอืมอืม อืม ครับ
เราเปิดตลาดอีก2รอบนะครับจากรอบแรกที่เปิดไปแล้วเนี่ยจะเหลืออีก2รอบด้วยกันนะครับที่จะเปิดก็คือก่อนที่จะเริ่มเตะนัดที่5 1รอบแล้วก็จะไปอีกทีหนึ่งในช่วงประมาณเดือนธันวาปลายธันวาไปจนถึงมกรานะครับอีก1รอบรวม2รอบด้วยกัน
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะและถ้าเกิดว่ารวมของฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือตอนต้นฤดูกาลก็เป็น3รอบนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องดูกันนะครับว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการเตรียมทีมชาติไหมแต่ก็ดูแล้วก็อาจจะไม่มีอะไรนะ แต่ว่า <laughs> ปัญหามันก็คืออย่างที่บอกนะว่าพอมันทิ้งระยะเวลายาวไว้หน่อยเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฟุตบอลเองก็ไม่มีโอกาสได้เหมือนกับรับฝีเท้าเหมือนพวกเวียดนาม
คือมัน pre-season ในส่วนใหญ่ก็จะ45วัน45วันกำลังเหมาะสมแต่นี่เหมือนการกลับมา
พวก
pre-season อีกรอบหนึ่งของลีกไทยเพราะว่า
ครับ
ภาวะนี้มันเกิดขึ้นนะครับทุก45วันเนี่ยเขาจะใส่อะไรไปบ้างบางทีมเนี่ยเปลี่ยนทีมไปเยอะนั่นหมายความว่าการกลับมาเตะแมตช์ที่5เนี่ยบางทีมเหมือน restart ฟอร์มการเล่นใหม่แท็กติกการเล่นใหม่ใหม่ๆแล้วนักเตะบางคนอาจจะไม่ได้ peak ในช่วงนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดที่สำคัญเรื่องที่เรากังวลเรื่อง
ครับ
AFF Suzuki ครับผมว่าถ้าเราคิดจะไประดับเอเชียเรื่องนี้ไม่น่ากังวลอ่ะ
ผมว่ายังไงเนี่ยเขาคงไม่เอาตัวที่ดีที่สุดไปหรอก
อืม
อาจจะยากแต่อาจจะมีแซมกันไปนะฮะคืออาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่ามาเพราะยังไงเนี่ยเจลีกคุณเอามาไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ครับ
ทุกคน
เออ
เขาไม่ปล่อยอยู่แล้วเพราะว่านี่มันไม่ใช่เป็นช่วง
อืม
FIFA Day
คือลีกไทยต้องดูอีกอย่างหนึ่งรอดูเรื่องของเจลีกด้วยเพราะว่าตัวผู้เล่นโครงสร้างหลักๆในทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยถ้าจะใช้ฟุตบอลโลกก็คือเจลีกด้วย
ถ้าฟุตบอลโลกนี่คือเจลีกได้แต่ถ้า
อืมครับ
AFF Suzuki ครับไม่ได้
ครับ
และเขาไม่ปล่อยแน่ๆเพราะว่าบอลลีกญี่ปุ่นก็กำลังเตะอยู่ด้วยแล้วเพิ่งจะเตะกันไปไม่เยอะด้วย
ครับ ใช่ใช่
ถ้าจะบอกกันอย่างนั้นเนี่ย
อืมอืม
แล้วเรื่องอะไรเขาจะปล่อยมาแล้วอย่าลืมนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นตัวหลักของสโมสรแทบทั้งนั้น
ครับ อืม
รวมถึงกวินด้วยนะ
ใช่
จะบอกให้
ใช่อ่ะก็รอดูนะครับ
อันนี้ทราบข่าวมาแว่วๆนะฮะว่ากวินเนี่ยน่าจะยึดตำแหน่งมือหนึ่งได้ด้วยนะครับ
ครับ อืมอืม
โอเคอีกหนึ่งลีกก็คือ UAE นะครับ UAE Pro League
เป็น UAE Pro League นะฮะ
โอ้แต่เตะไป19นัดแล้ว
คืออย่างที่บอกว่า UAE เนี่ยปัญหาน้อยสุด
ครับ
นะครับแล้วก็คือปัญหาของเขาเนี่ยมันคือเรื่องของผลงานทีมชาติไม่ดี
ครับ
ไม่ดีมาเอามากๆเลยแข่งมา4นัดมีเพียงแค่6แต้มชนะ2แพ้2ลีกของเขาเนี่ย สมาพันธ์ฟุตบอลของเขาเนี่ยจัดการโอนสัญชาติมาเพื่อเล่นเกมรุกโดยเฉพาะเขาก็เห็นว่ามันบอดจริงๆนะแต่จริงๆเกมรับก็แย่นะ
ครับ นะครับเดี๋ยวเราพูดถึง
UAE นะ
UAE เดี๋ยวเราจะมีข่าวของ UAE ด้วยนะครับหน้าแตกด้วย
ครับ อืมอืมอืม
นะแต่มันหน้าแตกยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ครับ
UAE เนี่ยเหลือทีมละ6นัดนะครับที่จะจบฤดูกาลแล้วเขาจะเริ่มในเดือนสิงหาคมนะครับ
อืม
นี่ก็คือ UAE มาปิดท้ายกันอีกหนึ่งลีกก็คืออินโดนีเซียนะครับ
ครับ
อินโดนีเซียนี่ มี 18 ทีมครับสำหรับลีกา1ของเขานะครับเนี่ยแข่งไปก่อนหน้านี้แล้วแค่ 3 เกมนะฮะกำหนดการเดิมของเขาเนี่ยจะไปสิ้นสุด 31 ตุลาก็ใกล้เคียงกับของเราแหละนะครับ
ลีกอินโดนีเซียเนี่ยเป็นลีกที่มีปัญหามากที่สุดในบรรดาทุกทีมในกลุ่มนี้แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่มีการจัดการที่ดีขึ้นอ่ะแต่มาเจอโควิดซะก่อนอันนี้ต้องดูว่าต่อไปเนี่ยจะดีไม่ดีนะ
ครับ ครับ เบื้องต้นเขากำหนดว่าจะมา 1 กรกฎาคมนะ
ครับ อืม
เขาบอกว่าเขาจะเริ่มมาเตะนะครับแต่ว่ารูปแบบของการแข่งขันเนี่ยจะเอาแบบไหน
ครับ อืม
คืออาจจะเฮ้ยถ้าเกิด1 กรกฎาคมเนี่ยจะเอาข้ามปีไหมหรือว่าจะจบภายในปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจบในปีนี้เนี่ยเชื่อว่านะครับรูปแบบของการแข่งขันเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปจากการที่จะต้องแข่งแบบเจ้าเยือนพบกันหมด
ครับ ครับ
อาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับที่มาเลเซียเปลี่ยนเวียดนามก็อาจจะเปลี่ยน
คือในกลุ่มของสโมสรเนี่ยมีการหารือกันพอสมควรนะครับว่าลีกอินโดนีเซียเองเนี่ยจะใช้
นะ
pattern เดียว กับ เวียดนาม
ครับ
นะครับเพราะว่ารอดูสัญญาณว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันไปได้ไหมถ้ามันไปไม่ได้เนี่ยอาจจะเตะอีกรูปแบบหนึ่งเลยคืออาจจะมีเรื่องของการน็อกเอาท์เพราะว่า
อืม อืม
คืออินโดนีเซียเนี่ยเป็นทีมที่สร้างทีมชาติใหม่ไง
ครับ
ณเวลานี้สร้างทีมชาติใหม่เพราะนั้นแล้วเนี่ยจะทำอะไรต้องรัดกุมพอสมควรเลยนะฮะ
อืมก็คือตอนนี้เขากำลังถ่ายเลือดใหม่
ใช่
ค่อนข้างเยอะมากนะฮะโค้ชคนใหม่
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็สายเลือดใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเขาคงจะไม่ให้ลีกของเขาเนี่ย มาสร้างผลกระทบให้กับทีมชาติโอเคละนะมันอาจจะไม่ค่อยมีความหวังแล้วล่ะเพราะณตอนนี้นี่อินโดนีเซียเองยังไม่มีแต้มเลย
ครับ <laughs>
นะแต่ว่า เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยนะครับเหลือโปรแกรมการแข่งขันกันอย่างไรกันบ้างนะครับเป็นการปิดท้าย
อ่ะ อันนี้มาให้ดูนะครับในเรื่องของแนวทางลีกของแต่ละประเทศแล้วเราให้ดูถ้าอย่างที่เป็นข่าวว่ากลับมาเตะวันเดือนตุลาคมกับพฤศจิกายนสำหรับฟุตบอลโลกรอบที่2เนี่ย
อ่า
มันจะจบแค่เดือนพฤศจิกายนนะครับช่องห่างระหว่าง
ครับ
17 ถึง 25 เนี่ยมันมีไม่กี่วันจะมี AFF Suzuki Cup ต่อมานะครับให้ดูนะฮะนี่คือโปรแกรมที่เหลือไอ้ข้างบนนี่ก็คือ
อืม
FIFA Day 3 รอบที่ผมบอก 1-8 กันยายนเนี่ยผมว่าทุกชาติในกลุ่มนี้ recheck หมดอะไม่กล้าที่จะออกไปอุ่นเครื่องที่ไหน
ครับ
ดูแลตัวเองก่อนดีกว่าแล้วก็ศึกษาแนวทางว่าจะเดินทางยังไง
ครับ
ในการไปเล่นฟุตบอลโลก
อ่ะก็ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่สื่อมาเลแล้วก็สื่ออิหร่านเขาคาดการไว้นะ
ครับ
8 ตุลาไทยจะเจอกับอินโดนีเซีย UAE เจอมาเลเซีย
อืม
13 ตุลานะครับมาเลเซียเจอเวียดนามอินโดเจอ
อืม
UAE
อืม
12 พฤศจิกายนนะครับไทยไปเยือน UAE เวียดนามเจออินโดและ 17 พฤศจิกายนนะครับ UAE เจอเวียดนามและไทยเปิดบ้านเจอกับมาเลเซียนะครับอันนี้เนี่ยยังไม่ใช่โปรแกรมที่ AFC และ FIFA ออกมา confirm นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นโปรแกรมที่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับจากการที่หลายๆสื่อในเอเชีย
อืมอืม
เขามีการคาดการณ์แล้วก็ค่อนข้างตรงกันนะในเรื่องของวันที่เริ่มต้นแข่งก็คือวันที่
ครับ
8 ตุลาคม เพราะถ้ามันเริ่มต้นแข่ง 8 ตุลาคมแล้วเนี่ยมันก็จะต้องแข่งในช่วง FIFA Day
ใช่
ซึ่งไอ้ช่วง FIFA Day มันกำหนดไว้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในแนวทางวันที่แบบนี้
ใช่ อ่ะผมคุณธนชัยอันนี้ข้อมูลก็โอเคนะครับถามมาว่าไทยลีกไม่ควรหยุดลีกให้
นะฮะ
AFF ไทยกับฟิลิปปินส์คงมีปัญหาส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันอันเนี้ย เรื่องของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะเกิดปัญหาทันทีนะเพราะว่าผู้เล่นทีมชาติของเขามันเล่นอยู่ในไทยลีกเยอะ
10 กว่าคน เป็น10คนน่ะนะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยเขากระทบแน่ๆ
ครับ
ก็มันช่วยไม่ได้อ่ะ
ช่วยไม่ได้จริง
เพราะว่าตอนนี้ในวิกฤตนี้มันผิดปกติดูเหมือนว่าเวียดนามเนี่ยจะกระเฮี้ยนกระหือรือที่สุดละ กับการที่จะต้องพยายามป้องกันแชมป์ AFF ซูซูกิให้ได้ชาติอื่นจะเป็นยังไงเขาไม่รู้อ่ะแต่เขารู้แต่ว่าลีกเนี่ยถ้าเกิดมันชนกับทีมชาติหรือทำให้ทีมชาติเนี่ยเจอผลกระทบปุ๊บลีกหลบไปเลย
ครับ คือที่เอามาให้ดูเนี่ยไม่ได้บอกว่าลีกนู้นดีกว่าลีกนี้ลีกนี้ดีกว่าลีกนั้นชาตินู้นดีกว่าชาตินั้นแต่เอามาให้ดูว่าคิดตามฮะว่า
ครับ
จะวางแผนกันยังไง
ครับ
หลังจากนี้การฟื้นฟูของนักกีฬาไทยเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ว่าต้องผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพราะว่าในเอเชียนคัพ 2023 เนี่ยกับ 2019 เนี่ยมันเพิ่มทีมมาเป็น 24 ทีมใช่ไหมพี่โย
อืม
สมาชิกของ AFC เนี่ยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเนี่ยมีทั้งหมด 46 ชาติถ้าเราไม่ผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายในปี 2023 เนี่ยในเอเชียนคัพถือว่าเราสอบตก
ครับ
เพราะว่ามันเกินครึ่งหนึ่ง
อืม
เกินครึ่งหนึ่งในการให้โควต้าเกือบครึ่งเกินครึ่งทวีปนะ
ครับ
จาก 46 ไป 24 นะ
ถ้าไม่มีปัญญาก็ช่วยไม่ได้ละ
หมดสิทธิ์เลยนะฮะ
<laughs> คือต้องบอกอย่างนั้นดีกว่า
ครับ
นะอ่ะ